สายลมเจ้าขา วันนี้สุมายา สวยไหมคะ
สวยค่ะ
โอ้ ยขอบคุณค่ะ ยังไม่มั่นใจเลยค่ะจะถามใครดีนะ อ๋อ แสงไฟเจ้าขา วันนี้สุมายาน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
โอ้ ยขอบคุณค่ะ อีกนิดเดียวค่ะก็จะมั่นใจแล้วท่านผู้ชมเจ้าขา วันนี้สุมายาตอแหลไหมคะ โอ้
โอ้
ยขอบคุณค่ะค่อยมีความมั่นใจขึ้นมาหน่อย เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันมาแล้วออกมารับหน่อยได้ไหม
เสียงแบบนี้มีคนเดียวเท่านั้นคือสุมายาออกไปจัดการเลยแพน
ได้ไหมค่ะ
เสด็จพี่เสด็จพี่รู้หรือเปล่าคะว่าข้างนอกแดดมันร้อนถ้าหม่อมฉันดังไป
ถวายบังคมไหมค่ะ ถวายบังคมไหมค่ะ
ใครจะรับผิดชอบ
ตามเห็นก็เอาให้เต็มที่
เสด็จพี่
ฉันเห็นคุณแล้วคุณเต็มวางขา
ไอ้บ้าทุเรศอะไรเต็มหว่างขายะ
อย่าคิดลึกสิพี่ค่ะไอ้ที่เต็มวางขาคือกระโปรง
อ๋อก็แล้วไปมานี่มานี่
อะไรพี่ค่ะ
ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้พี่ค่ะ
นี่เสร็จพี่อยู่ข้างในหรือเปล่า
อ๋อองค์ทิเบตราชาอยู่ข้างในพี่ค่ะ
งั้นฝากอะไรหน่อยนะแต่ต้องทำตามนะ
พี่ค่ะ
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ทุเรศที่สุด
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ มาบอกทิเบตราชาว่าสุมายามาขอเข้าเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ไปบอกกสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋ง อีแบท
อะไรของมึงเนี่ยแพน
เล่นมาจะคืนแล้วไม่ทำแล้วเนี่ยฮะ
จะทำบ้าอะไรล่ะพี่เคยทำที่ไหนเรามีแต่น้องบูเขาทำพี่ทำไม่ได้หรอก
มันคนละเรื่องกันเรื่องนี้ต้องทำนะ
ไม่ทำ
ถ้าไม่ทำไล่ออกนะ ทำเงี้ยติ๋งแน่ติ๋ง ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
จะทำได้
จะได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ มาบอกกสุมายาทิเบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ไปบอกที่เบตราชาพระสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ป้า
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ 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 ติ๋งแน่ติ๋งแน่ โอ้โห อีแบท
ทำไม
เอลดีกว่าน้องบูมอีกนะเนี่ย
คนไม่เคยทำเนี่ย
มาบอกทิเบตราชาวสุมายามาขอเข้าเฝ้า
ไปบอกกสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
มาบอกกสุมายาทิเบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
ไปบอกที่แบดราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
มาบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอเข้าเฝ้า
ไปบอกกระสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
มาบอกกับสุมายาที่เป็นราชามาขอกระเด้า พี่เบไม่ได้ขอแพนด้าขอเอง
พูดจริงหรือเปล่า ไอ้บ้าไปคุยให้รู้เรื่องเลยนะ
แป๊บหนึ่ง
ว่ายังไง
มาบอกที่เป็นราชาว่าสุมายามาขอชักว่าว
เฮ้ย มึงนี่ทะลึ่งนะเนี่ย
อย่าคิดลึกสิพะยะค่ะ
ทำไม
ชักว่าวที่ของสนามหลวงพะยะค่ะ
อ๋อ เอาซะหายใจหมดเลย
ใจหายพะยะค่ะ
ใจหายก็ตายสิเดี๋ยวจัดการเอง
เจ้าพี่ ผมฉันถวายบังคมเพคะ เขินจังเลยอ่ะ
สุมายา มาหาพี่ถึงในตำหนักมีธุระมีเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่า
มีสิเพคะที่ผมฉันมาวันนี้
รางวัลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ตอแหล่แล้วได้ตังค์เลยเว้ย
เฮ้ย น้องหัวหน้านะเนี่ย
แรง ขอบคุณค่ะ ที่หม่อมฉันมาหาเสร็จพี่วันนี้หม่อมฉันจะมาทวงการแต่งงานของเราเมื่อไหร่จะแต่งสักทีละเพคะ
สุมายาเราทั้งสองคนเป็นคู่มั่นคู่หมายกันก็จริงแต่มันยังไม่ถึงกำหนดเวลาที่จะแต่งงานกันอีกอย่างหนึ่งพี่ก็ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกมีเมียทางที่ดีพี่ขอผ่านผ่อนเอาไปก่อนเอาไว้สัก10 ปี20 ปีค่อยแต่ง
อ๋อ 10 ปี20 ปีหม่อมฉันไม่แก่หรอไหมคะเสร็จพี่อาจจะแก่ ไม่ได้หรอ
รอไม่ได้หรือไง
จะทำยังไงดีนะ
อย่ามาทำแบบนี้นะ
ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในว่าไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบคำว่ารัก
พระองค์ไม่ค่ะ
ผมไม่รับเขาอ่ะ
ทำยังไง
นี่พระองค์ไม่ค่ะ
จะทำยังไงกันดี
พี่บอกให้หยุด
ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ
ตื้ออยู่ได้
ให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ
พี่ไม่ชอบ จะหยุดไม่หยุด จะหยุดใช่ไหม
จะ
นี่
ฉันเจ็บนะเลยคะ
ตัวเล็กแค่นี้ลิอาจจะมีความรัก
น้องเอาหัวใจใส่กระจาดขายทอดตลาดให้แล้ว หรือคนใจหิน ยอมกินแห้วส่งสายตาแป๋วปิ๊งปิ๊ง จะมอบให้คบ หวานข้าวความโสดความสาวความสิง
ถอยไปห อัญมณีอย่ามาจู้จี กวนใจ พี่ยืนฟังดู ทนอยู่ไม่ได้ มาปราศัย สุงสิง ที่ไม่ได้ชัง แต่ยังไม่ชอบนี่คือคำตอบท้วงติง
จะเป็น